เด็กชายค้นพบเครื่องขอพรแปลกๆในสวนสนุกเครื่องนี้ไม่ต้องเสียบปลั๊กแต่ยังทำงานได้ตามปกติ เด็กชายที่อยากรู้อยากเห็นได้หย่อนเหรียญลงไป จากนั้นเขาก็พูดออกมาเกี่ยวกับความปรารถนาของเขา ฉันอยากเป็นผู้ใหญ่ ในวินาทีถัดไป เครื่องขอพรปล่อยการ์ดออกมา บนการ์ดเขียนว่าความปรารถนาของคุณได้รับการอนุมัติ ตอนแรกจอร์จไม่เชื่อ แต่ในวันถัดมา เขาค้นพบว่าเขาได้กลายเป็นผู้ใหญ่จริงๆ กางเกงของเขาเล็กเกินไปจนไม่สามารถใส่ได้อีก จอร์จจึงต้องแอบใส่เสื้อผ้าของพ่อ เขาแอบออกไปตอนที่แม่ไม่ทันสังเกต เขาต้องการหากลับไปที่เครื่องขอพรเพื่อกลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่เมื่อเขามาถึงสวนสนุกเมื่อคืนที่ผ่านมา เขาพบว่าทุกอย่างหายไปโดยไม่มีร่องรอย เขารู้สึกเหมือนถูกคำสาป จอร์จไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องกลับบ้าน เขาต้องการอธิบายทุกอย่างให้แม่ฟัง แต่เมื่อเห็นชายแปลกหน้าตรงหน้า แม่ของเขาตกใจกลัวจนไม่เชื่อคำพูดของจอร์จ จอร์จรีบถอดกางเกง เขาต้องการให้แม่ดูรอยจุดที่ก้นของเขา ผลก็คือแม่ของเขาถือมีดไล่ตามเขา จอร์จไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องไปหาบิลลี่เพื่อนสนิทของเขา ตอนแรกบิลลี่กลัวคนบ้าแบบนี้ เขาตกใจจนอยากจะหนี โชคดีที่จอดทันเวลาได้ร้องสัญญาณลับของพวกเขา เธอบอกว่าเราจะเป็นเพื่อนที่ดีตลอดไป ไอศกรีมในถ้วยและเบสบอลคือสิ่งที่เราชอบที่สุด เพื่อนที่รัก ในขณะนี้บิลลี่เริ่มเชื่อว่าชายวัย 30 ปีที่อยู่ตรงหน้า เขาคือเพื่อนของเขาจอร์จเขากลับบ้านไปขโมยเสื้อผ้าและเงินส่วนตัวของพ่อที่ให้จอร์จคืนนั้นบิลลี่จัดการให้จอร์จพักอยู่ที่เกสต์เฮาส์เก่าๆแล้วกลับบ้าน จอร์จนอนข้างนอกเป็นครั้งแรก รู้สึกตื่นตระหนกและรู้สึกสิ้นหวัง เขาไม่สามารถหยุดตัวเองจากการหดตัวบนเตียงและร้องไห้เรียกแม่ แท้จริงแล้วโลกของผู้ใหญ่มันยากลำบากขนาดนี้ วันถัดมาบิลลี่แอบออกไปพบจอร์จพวกเขาไปทุกที่เพื่อถามเกี่ยวกับเครื่องจักรแห่งความปรารถนา แต่ค้นหาเนื่องหลายวันโดยไม่มีผลลัพธ์ ไม่นานเงินของพวกเขาก็หมด จอร์จต้องหางานทำเพื่อเลี้ยงตัวเอง บิลลี่พาเขาไปสัมภาษณ์ที่บริษัทของเล่น พวกเขาปลอมแปลงวุฒิการศึกษาและประสบการณ์การทำงานที่หลากหลาย ผู้สัมภาษณ์พูดเพียงไม่กี่ประโยคก็แจ้งจอร์จให้มาทำงานวันพรุ่งนี้ วันแรกที่ทำงานจอร์จเต็มไปด้วยความกระตือรือร้น แต่เพื่อนร่วมงานข้างๆเตือนให้เขาทำช้าลงหน่อย การทำงานอย่างสบายๆคือสภาวะปกติของงาน นี่เป็นครั้งแรกที่จอร์จรู้สึกได้กฎเกณฑ์ที่ไม่เป็นทางการของโลกผู้ใหญ่ แต่เขายังคงมีความกระตือรือร้นและทุ่มเทกับงานนี้ พร้อมกันนั้นเพื่อไม่ให้แม่เป็นห่วง จอร์จปลอมตัวเป็นคนค้ามนุษย์โทรหามารดา บอกว่าเขาปลอดภัยมากและขอให้แม่ไม่ต้องกังวล ไม่นานนัก จอร์จได้รับเงินเดือนจากการฝึกงานครั้งแรกของเขา 187 ดอลลาร์สำหรับจอร์จที่เพิ่งอายุ 13 ปี นี่ถือเป็นเงินจำนวนมากเลยทีเดียว เขาตื่นเต้นเรียกบิลลี่ออกไปใช้จ่าย ไม่เพียงแค่กินแฮมเบอร์เกอร์อย่างสบายใจ แต่ยังซื้อของเล่นที่พวกเขาชอบมานาน ในช่วงเวลานี้จอร์จในที่สุดก็รู้สึกถึงความสุขของผู้ใหญ่ วันนั้นจอร์จไปที่ร้านของเล่นของบริษัทคนเดียว ไม่นานเขาก็ถูกดึงดูดโดยของเล่นที่หลากหลายที่นี่ ดังนั้นเขาจึงปลดปล่อยตัวตนของเขาอย่างเต็มที่ ให้เขาห่างออกไป ทันทีที่จอร์จแกล้งทำเป็นถูกปืนของเล่นยิง และล้มลงไปเกร็งไม่หยุด ชายคนหนึ่งที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาได้ปรากฏตัว คุณทำงานในบริษัทของฉันใช่ไหม ใช่แล้ว คนที่มาคือเจ้านายของจอร์จเจ้านายเห็นว่าจอร์จชอบของเล่นแบบนี้ จึงถามเขาเกี่ยวกับความคิดเห็นต่อของเล่นเหล่านี้ จอร์จจึงบอกความรู้สึกที่แท้จริงของเขา เจ้านายฟังแล้วชื่นชมเขามากมาย ในขณะนี้จอร์จสังเกตเห็นเปียโนไฟฟ้าขนาดใหญ่บนพื้น เขากระโดดขึ้นไปและเล่นเปียโนอย่างมีความสุข ในตอนแรกเจ้านายรู้สึกอายเล็กน้อย แต่ไม่นานก็ถูกจอร์จกระตุ้นความทรงจำในวัยเด็ก ทั้งสองคนเล่นเพลงร่วมกันได้อย่างลงตัว สิ่งนี้ยังทำให้เจ้านายค้นพบความสามารถของจอร์จวันถัดไปเขาก็ได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นรองประธานบริษัท ไม่เพียงแต่ให้เขาเปลี่ยนไปอยู่ในสำนักงานขนาดใหญ่ ยังมีเลขาส่วนตัวให้เขาด้วย งานประจำวันของเขาคือเล่นของเล่นต่างๆ แล้วให้ความคิดเห็น ในที่ประชุมบริษัทวันนั้น ประธานบริษัทกำลังอธิบายด้วยความตื่นเต้น เกี่ยวกับหุ่นยนต์ก่อสร้างที่พัฒนาขึ้นใหม่ของเขา แต่ในขณะนั้นโจยกมือถาม ผมไม่เข้าใจ โดยเฉพาะคือไม่เข้าใจอะไรเลย ของเล่นนี้เปลี่ยนจากอาคารเป็นหุ่นยนต์ใช่ไหม ถูกต้อง แล้วมันสนุกตรงไหน ประธานบริษัทรู้สึกว่าโจกำลังขัดจังหวะ จึงตั้งใจถามเขาว่ามีไอเดียอะไรที่ดีกว่านี้ไหม อาจลองทำหุ่นยนต์ที่เปลี่ยนเป็นสิ่งที่เหมือนแมลง หรือแมลงโบราณขนาดใหญ่ที่มีกรงเล็บยักย้าย สามารถยกรถขึ้นแล้วบดขยี้มันได้แบบนั้น หุ่นยนต์ที่แปลงร่างเป็นแมลง ไอเดียนี้ยอดเยี่ยมมาก ทุกคนในห้องต่างเห็นพ้องต้องต้องกันในความสามารถของโจ เงินเดือนของรองประธานบริษัททำให้โจสามารถเช่าบ้านขนาดใหญ่ได้เขาเปลี่ยนบ้านให้เป็นสวนสนุกสำหรับครอบครัว ทุกวันเขาจะเล่นสนุกกับบิลลี่ วันนั้นที่งานเลี้ยงของบริษัท ทุกคนแต่งตัวอย่างเป็นทางการ มีเพียงโจที่สวมชุดสูทสีขาวสดใส ไม่คิดว่าเจ้านายจะสังเกตเห็นเขาที่แตกต่างไป แม้แต่เลขาสาวสวยของประธานบริษัทก็ยังสนใจโจ เธอเดินเข้ามาอย่างมั่นใจและอยากชวนจอร์จไปเดินเล่น จอร์จยินดีตอบรับ คิดว่านี่จะเป็นเดทที่โรแมนติก แต่เมื่อขึ้นรถจอร์จกลับกดปุ่มมั่วไปหมด เหมือนเด็กที่ไม่เคยเห็นโลกเมื่อซูซานพาจอร์จไปถึงหน้าบ้าน เธอพูดอย่างมั่นใจว่าอยากจะค้างคืน จอร์จกลับตอบตกลง ได้แต่ฉันอยากอยู่ด้านบน ไม่คิดว่าจอร์จจะดูเป็นคนเรียบร้อย แต่ภายในกลับเต็มไปด้วยความดิบเถื่อน แต่เมื่อเข้าไปในบ้านของจอร์จ ซูซานรู้สึกตกใจ ที่นี่ไม่เหมือนบ้านของผู้ใหญ่เลย เต็มไปด้วยของเล่น จอร์จชวนซูซานลองกระโดดบนแทรมโพลีน ซูซานรู้สึกอยากปฏิเสธตามสัญชาตญาณ ผลลัพธ์คือ พวกเขาเล่นหมากรุกทั้งคืน จนถึงคืนที่พวกเขาจะนอน ซูซานนอนอยู่บนเตียงอย่างตึงเครียด แต่จอชกลับกระโดดขึ้นไปทันที ที่แท้ก็คือความหมายของการนอนด้านบน ในขณะนั้นจอร์จก็หยิบแหวนที่เปล่งแสงออกมา หวังว่ามันจะนำความฝันดีๆมาสู่ซูซาน ใช้ชีวิตในโลกของผู้ใหญ่มานานเกินไป ซูซานรู้สึกซาบซึ้งกับจิตใจที่บริสุทธิ์นี้ ความสัมพันธ์ของพวกเขาใกล้ชิดกันมากขึ้น ไปเล่นรถไฟเหาะด้วยกัน จัดการงานด้วยกัน ความรู้สึกเริ่มอบอุ่นขึ้นในช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกัน จอร์จเริ่มมีลักษณะเหมือนผู้ใหญ่มากขึ้น เขาดูเหมือนจะคุ้นเคยกับทุกอย่างในโลกของผู้ใหญ่ จนกระทั่งวันหนึ่ง บิลลี่กลับมาหาเขาอีกครั้ง จอร์จไม่ได้ติดต่อกับเขามานาน บิลลี่ถามถึงสถานการณ์ของจอร์จด้วยความกังวล แต่จอร์จกำลังยุ่งอยู่กับการทำงาน ไม่มีเวลาที่จะสนใจบิลลี่ บิลลี่โกรธและตัดสายทันที และเตือนจอร์จอย่างจริงจังเขาเป็นแค่เด็กอายุ 13 ปี คำพูดนี้ทำให้จอชตื่นขึ้นมาอย่างเต็มที่ เขากลับไปที่โรงเรียน มองเพื่อนๆที่กำลังถ่ายรูปด้วยกัน มองเพื่อนๆที่สนามเบสบอล เขาเริ่มตระหนักชีวิตในตอนแรกดูเหมือนจะห่างไกลจากเขามากขึ้นเรื่อยๆ และทุกอย่างก็มาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว ตอนนี้สิ่งเดียวที่จอร์จกังวลคือซูซาน เขาหาซูซานและตัดสินใจจะพูดทุกอย่างกับเธอ ก่อนที่จะรู้จักเธอ เขาเป็นแค่เด็กชายที่รักเบสบอล เขาคิดถึงครอบครัวของเขามาก และเขาต้องการกลับบ้านไปหาซูซาน โอ้พระเจ้าเขาแต่งงานแล้ว ไม่ เขารู้ทันทีว่านี่ดีเกินกว่าจะเป็นความจริง เขายังไม่ได้แต่งงานกับซูซาน เขายังเป็นเด็ก แต่ซูซานไม่สามารถยอมรับความจริงที่ไร้เหตุผลนี้ได้ เธอคิดว่าโจทย์พูดแบบนั้นเพียงเพื่อปฏิเสธเธอ แต่ไม่นานเธอก็พบว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง เพราะเธอได้พบการ์ดใบหนึ่งจริงๆ ความปรารถนาที่จะประสบความสำเร็จในกระเป๋าของโจทย์ และพฤติกรรมหลายอย่างของโจทย์ก็ดูเหมือนเด็กมาก หรือว่าทุกอย่างจะเป็นเรื่องจริง ในขณะเดียวกัน บิลลี่กำลังโทรหาทุกที่เพื่อช่วยโจทย์หาความปรารถนา และในที่สุดเขาก็พบมัน เมื่อเขาบอกข่าวนี้กับโจทย์ โจทย์ลังเลอีกครั้ง เพราะเขายังมีสิ่งสำคัญที่ยังไม่เสร็จ นั่นคือการนำเสนอของเล่นชิ้นใหม่ล่าสุดของเขา ในที่ประชุมผู้บริหารมีการตั้งคำถามโจทย์อย่างตั้งใจ โชคดีที่ซูซานเข้ามาช่วยเหลือทันเวลา เธอยังช่วยโจทย์อธิบายแนวคิดของแผนนี้ เพื่อให้เด็กๆสามารถตัดสินใจรูปร่างของของเล่นได้เอง โจทย์จู่ๆก็รู้สึกถึงบางสิ่ง ถึงเวลาแล้วที่เขาต้องทำการตัดสินใจของตัวเอง โจทย์รีบวิ่งออกจากห้องประชุม เขาไม่สามารถรอที่จะกลับบ้านได้อีกต่อไป ซูซานเห็นแบบนั้นก็วิ่งตามไป ตอนนี้โจทย์ได้พบกับเครื่องสร้างความปรารถนาโบราณแล้ว เขาไม่ลังเลที่จะหย่อนเหรียญลงไป ฉันหวังว่าจะกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง ในขณะนั้นซูซานก็วิ่งมาที่นี่ ในที่สุดเธอก็เชื่อในคำพูดของโจทย์ แต่เธอไม่ต้องการให้ทุกอย่างจบลงแบบนี้ ในขณะนี้เครื่องสร้างความปรารถนาก็ปล่อยกาดออกมา ความปรารถนาของจอร์จเป็นจริงแล้ว เร็วๆนี้เขาจะกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง แม้ในใจจะรู้สึกผูกพันมาก แต่ชะตากรรมของพวกเขากำหนดไว้แล้วว่า จะต้องเดินไปตามเส้นทางที่แตกต่างกันในชีวิต กลับไปสู่ชีวิตของตัวเอง บางทีเมื่อจอร์จเติบโตเป็นผู้ใหญ่จริงๆ พวกเขาจะได้พบกันอีกครั้งในแบบที่ดีกว่า สุดท้ายจอร์จก็กลับมาเป็นเด็กชายอายุ 13 ปี เขาวิ่งเข้าไปในบ้านอย่างมีความสุข ดำเนินต่อไปในวัยเด็กที่ยังไม่สมบูรณ์ เมื่อยังเด็กมักจะหวังว่าจะโตขึ้น เมื่อโตขึ้นจึงได้รู้ วัยเด็กจะไม่กลับมาอีก แต่ละช่วงของชีวิตสำหรับเราทุกคนล้วนเป็นของขวัญอันมีค่า ในขณะที่เราไม่รู้ตัว เราได้กลายเป็นผู้ใหญ่ที่ยุ่งวุ่นวาย แต่เมื่อเดินทางอย่าลืมหันกลับไปมอง อย่าทำให้ความหวังและความปรารถนาของวัย 13 ปีหายไป หวังว่าพวกเราทุกคนจะเติบโตอย่างสงบสุข ก้าวเดินอย่างมั่นคงผ่านทุกช่วงของชีวิต